อยนิด แต่ความใกล้ชิดความจริงใจ ที่ให้กันมา
ไปหาเพื่อนครบทุกคนครับเวลาเป็นครับแสดงความจริงใจด้วยอ้อมไปตรงหาเพื่อน
น้ำจบน้ำใจ ต่างคน บางครั้งปนน้ำตา
ไม่มีคนนั่งอยู่คนเดียว เดินก่อนเพื่อนเร็ว
ให้มันเป็นยาเป็นยารักษามิตรภาพมั่นคง กอดคอกันไว้แม้ทางแสนไกลจะไปให้ถึง
กอดคอกันไว้ครับ กอดคอได้กอดครับเราเป็นเพื่อนกัน
สำคัญ ให้กูให้มึงเสมอมา ต่อจากนี้ แม้นั้นจวนจะถึงเวลา เดินทางกันมา จับมือกันมา
แสดงความจริงใจกับเพื่อนครับจับมือได้จับกอดคอได้กอดครับสัญญากับเพื่อนว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ร่วมทา ง จากการคราวนี้ขอสิ่งดีๆจงมีต่อกัน แม้สิ่งใดขวางกัน เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป ขอโทษเพื่อนเอ๋ยสิ่งใดที่เคยทำร้ายจิตใจ ล่วงเกินมากไป ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใจกันเลย
กอดคอกันไว้ครับกอดคอกันไว้และเงียบที่สุด นั่งอยู่กับเพื่อนครับจับมือได้จับกอดได้กอดครับแล้วก็ฟังด้วย วันนี้เราโชคดีที่ได้ขอโทษเพื่อนทั้งๆที่เพื่อนมีชีวิตอยู่นะครับมันไม่เสียโอกาสนะครับดีกว่าไปขอโทษเพื่อนตอนที่เพื่อนเสียชีวิตไปแล้วหลายคนไปขอโทษเพื่อนตอนที่เพื่อนเสียชีวิตไปแล้วเคาะข้างโลงศพก๊อกก๊อก บอกว่าเพื่อนเอ้ยขอโทษ วันนี้เราสัญญากับเพื่อนแล้วว่าเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันจะเรียนด้วยกัน นะครับ
กอดคอ
กอดคอกันไว้ครับกอดคอ